อันนี้เป็นตัวอย่างโปรแกรมที่ทำให้ดู มันไม่ได้ยากอะไรเลย แค่มี สาม ฟอร์ม เห็นไหมสามฟอร์ม หนึ่ง สอง สาม ฟอร์มที่ หนึ่ง ก็เพียงแค่มีข้อมูล หรืออะไรก็ได้ อันนี้คือแบบง่ายๆอาจารย์บอกว่าให้มี สาม ฟอร์มใช่ไหมคะ แล้วก็มีอย่างน้อย Object เนี่ยประมาณอย่างน้อย ห้า ประเภท อย่างนี้ประเภทแรกแล้วคือเป็น Label ประเภทที่ สอง เป็น Group นี้ สาม เป็น Radio Button สี่ Text Box ห้า Combo Box มี หก Button อันนี้ Picture อีก เจ็ด แล้ว เห็นไหมง่ายๆ เจ็ด อย่าง ต่อมา ต้องการให้นั่นนี่เป็นกรอกข้อมูล เมื่อคลิกปุ่มคำนวณผลการเรียนวิทยาวิชา Graphic Mode ก็จะขึ้นในฟอร์มที่ สอง ตัวนี้ขึ้นมา อันนี้ก็แค่ออกแบบว่าเป็น Label กับ Text Box ให้มันเกิดการคำนวณเกิดขึ้น อย่างในตัวอย่างจะเห็นว่าอาจจะเยอะไปหน่อย ถ้าเรียนสามารถทำเช่น เป็นการหาพื้นที่อะไรต่างๆ แค่ไม่กี่ช่องก็ได้ แล้วเมื่อกดปุ่มคำนวณก็จะสามารถคำนวณได้ หรือล้างค่ากลับหน้าหลัก กลับหน้าหลัก ก็คือการกลับไปที่ฟอร์มที่หนึ่ง ต่อมาเมื่อกลับมาที่หน้าหลักแล้วก็คืออีกปุ่มหนึ่งคือเพื่อรีลิงก์ไปที่ฟอร์มที่ สาม คำนวณผลการเรียนชมรมนี่จะง่ายหน่อยคือมีแค่ สอง ช่อง คือรับข้อมูลแค่ช่องเดียว และแสดงผลอีกช่องหนึ่งเลย กดปุ่มคำนวณล้างค่ากับหน้าหลักเหมือนกัน ทีนี้ลองมาดูโค้ดคร่าวๆ ในฟอร์มที่ หนึ่ง โค้ดที่จะใช้ก็คือกับปุ่ม สาม ปุ่ม ปุ่มแรกคือปุ่มคำนวณผลการเรียน Graphic Mode ปุ่มนี้คลิก เมื่อคลิกแล้วจะต้องไปที่ฟอร์มที่ สอง ใช่ไหมคะ ก็คือโค้ดแค่นี้เอง ฟอร์ม สอง โชว์ แล้วก็มี dot hide หมายความว่าให้ฟอร์มตัวเองเก็บตัวเองลงไป ให้ฟอร์มที่ สอง แสดงขึ้นมา ต่อมากลับมาที่ฟอร์ม หนึ่งใหม่ แล้วเกิดกลับมาที่ฟอร์ม หนึ่ง แล้ว เมื่อคลิกปุ่มนี้ ก็เพื่อเรียกให้ฟอร์มที่ สาม โชว์ และตัวเองเก็บตัวลงไป อันสุดท้ายคือออกจากโปรแกรม ก็คือ end ทีนี้มาเราดูฟอร์มที่ สอง อันนี้เป็นคำนวณ จากที่คำนวณเนี่ยอาจารย์จะยากหน่อยก็คือเป็นการคำนวณเกรด ก็คือสั่งให้มันหาผลรวมทั้งหมดเนี่ยทั้ง เจ็ด ช่องนี้หาผล เอ้ยหกช่อง หก ช่องนี้หาผลรวมทั้งหมดเสร็จแล้ว มาแสดงผลในช่องนี้ แล้วให้เกรดแสดงในช่องนี้ จะยาวนิดนึง ก็คือมีการประกาศตัวแปร มีการตั้งค่าตัวแปรให้กับช่องต่างๆ ถ้าไม่ทำก็ได้ อย่างเนี้ยนักเรียนก็สามารถใช้ได้เลยว่า เอ่อ total เท่ากับ text box หนึ่งบวก text box สองบวก text box สามจนกระทั่งถึง text box ตัวสุดท้ายที่ต้องการ แค่นั้นเอง แล้วก็สั่งว่า total เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็สั่งอันนี้คือสั่งว่าให้มันแสดงที่ text box เจ็ด นะคะ text box เจ็ด ทีนี้เงื่อนไขต้องการให้แสดงเป็นผลเกรด ก็คือใช้ตามนี้ แต่ถ้าใครไม่ใส่ใส่เกรดก็ได้ ก็ขอให้โปรแกรมคุณก็สิ้นสุดอยู่ที่แค่หาผลรวมคะแนนเท่านั้นเอง ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็ให้แสดงผลเกรดออกมา ฟอร์มที่สองปุ่มอะไรอีกปุ่มล้างค่า นี่ค่ะ เหมือนเดิมที่เราเคยทำกัน กับหน้าหลัก อันนี้ก็คือจะเป็นการสั่งว่าหน้าหลักก็คือฟอร์มที่หนึ่ง ให้ฟอร์มหนึ่งโชว์ ตัวเองปิดตัวลงไป นี่คือสามปุ่มครบ นี้มาดูฟอร์มที่สาม ฟอร์มที่สามนี่ง่ายใหญ่เลย ต้องการให้รับข้อมูลแค่ช่องนี้ช่องเดียวนะคะ ก็คือประกาศค่าตัวแปรเป็น score score นี้ให้เป็นประเภทข้อเอตัวเลข ส่วนอีกช่องหนึ่งคือ result ต้องการให้แสดงผลเป็นข้อความ จึงให้เป็น string แทนนะคะ รับค่าตัวแปรในช่อง text box หนึ่งเข้ามาเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อ score ถ้า score มากกว่าเท่ากับ หกสิบ แล้ว ให้ผลลัพธ์แสดง result แสดงเท่ากับผ่าน แต่ถ้าไม่ให้แสดงว่าไม่ผ่าน แล้วก็สั่งให้ text box สอง text เท่ากับ result เพื่อให้ค่าไอ้คำว่าผ่านไม่ผ่านเนี่ยไปแสดงในช่อง text box สอง ตัวนี้นะคะ ล้างค่ายังไม่ทำง่ายจะตายก๊อปเลย text box หนึ่ง dot text เท่ากับฟันหนู text box สอง dot text เท่ากับฟันหนู แค่นี้เสร็จแล้วอลองรันดูผลลัพธ์ทั้งหมด หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถเลือกได้ชายหรือหญิง พิมพ์ชื่อนามสกุล กำลังศึกษาอยู่ระดับอะไร คราวนี้คำนวณ ใส่ตัวเลขเข้าไป คำนวณ เจ็ดสิบเก้า ได้เกรด สามจุดห้า ถูกต้อง ล้างค่าได้ กลับหน้าหลัก มาหน้านี้ อ่ะ ไปคำนวณผลชมรม สมมติใส่คะแนนที่ หกสิบห้า คำนวณผ่าน ล้างค่า กลับหน้าหลัก ออกจากโปรแกรม อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งง่ายๆนะคะ ที่นักเรียนสามารถทำเองได้ โอเค แค่นี้ อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่เวลาจะเซฟนะคะ ปกตินักเรียนจะเซฟเลือก Save All ใช่ไหมคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ นักเรียนก็ตั้งชื่อเป็นของตัวเอง หรือว่าโปรแกรมก็ได้ ชื่อโปรแกรม โปรแกรมคำนวณ ผลการเรียน นี่ค่ะ เลือก Directory ให้ดี Location ต่างๆ ทางที่ดีไว้ที่หน้าจอนะคะ เวลาเซฟใส่แผ่นดิสก์หรือไลท์ลงแผ่นจะได้ไม่มีปัญหา เมื่อไปวิธีการสร้างตัวติดตั้งโปรแกรม เพื่อป้องกันว่าอาจารย์อาจจะเปิดไม่ได้นะคะ ให้ไปที่เมนูโปรเจกต์ เลือกโปรแกรมคำนวณผลการเรียน เอ้ย เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นชื่อโปรแกรมที่เรียนตั้งชื่อไว้นะคะ แล้วตามด้วย property จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา ให้เราเลือกคำว่า publish publish นะคะ แล้วเลือกตำแหน่งที่เราจะติดตั้ง เอ้ย จะส่งออกไป อันนี้ก็เลือกเป็นไดรฟ์ เอ่อ desktop นะคะ open เลือกเป็น desktop ออกมาก็กดปุ่ม publish now อ่า ทีนี้ก็ดูไฟล์ที่ได้จะได้ตัวติดตั้งขึ้นมาหนึ่งตัว ไหนเนาะ Application Desktop เนี่ยเลือกตัว setup หนึ่งตัวขึ้นมา ดับเบิลคลิก ยกเลิกไวรัสแอนตี้ไวรัสหน่อยแล้วก็คือจะให้ install ได้เลย ติดตั้งเรียบร้อย ก็จะสามารถใช้งานได้ตลอด นี้งานหลักตรงนี้งานหลักตัวโปรแกรม ซึ่งโปรแกรมจะถูกติดตั้งอยู่นี้แล้ว ถ้าเกิดนักเรียนทำแบบนี้อาจารย์ก็จะตรวจได้เอง ตรวจได้แน่นอน นอกเหนือจากการเซฟ ถ้าเกิดเซฟ